สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี อยู่ใน Minecraft Hardcore นะครับผม อี พี ที่สอง อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือทำการกวาดทรายให้หมดเพื่อเอาไปทำกระจกนะครับผม ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องใช้ในจำนวนมากไอ้พวกของผมพัง โอเคแล้วผมก็จะไปทำการเอาหินมาคราฟเป็นของต่างๆก่อนนะครับผมพอดีมันพังเยอะระหว่างที่ผมขุดอยู่ผมก็ได้เจอซอมบี้นะครับผม แล้วมันก็วิ่งมาเข้ามาทำร้ายผมนะครับผม ผมก็ตีมันไป อือเอาเดผมก็คิดว่าผมไม่อยากสู้มันเท่าไหร่ ผมก็เลยเอาดินไปอุดดีกว่า เพราะว่าผมขี้เกียจเสียเวลากับมันนะครับผม ไปละ โอเค ก่อนจะกลับบ้านผมก็เลยได้ทำการตัดไม้ไปเพื่อทำพวกสติ๊กเหลือไปเผาอะไรเงี้ยนะครับผมพอกลับถึงบ้านผมก็ได้ทำการคราฟเตาเพื่อไปใช้ในการเผาทรายนะครับผม เพื่อมาทำเป็นกระจกนะครับ เพราะว่ากระจกมันสำคัญมากสำหรับบ้านผมพอเราคราฟเสร็จเราก็มาวางไว้ตามจุดที่เราต้องการนะครับผม วางไปเลยแบบนี้แหละ พอวางเตาเสร็จผมก็มาทำการตัดไม้เพื่อไปเผาหรืออะไรเงี้ยครับผม เพราะมันทำได้หลายอย่างจริงไม้เนี่ย แล้วอุปกรณ์ของผมก็พังไปแล้วบางส่วนด้วยนะครับ โดยเฉพาะขวานกับพลั่วนี่พังเร็วมากครับผมโอเค ผมก็จะปล่อยให้มันไหลไปอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าผมจะได้ทำการตัดต้นไม้ยาวๆเลยนะครับผม พอตัดต้นไม้มาสักพักหนึ่งไอ้ขวานจะแตกอีกแล้วนะครับผม โอเค โอเค สูงไป ตัดไม่ได้ เอากระจกที่เราได้มามาใส่ในบ้านเรานะครับผม เพื่อให้มันสวยงามในแบบฉบับของเรานะครับผม มีแอบแวะทำบนหลังคาเล็กน้อยนะครับผม ทำหลังคานิดเดียวเพราะมันไม่ถึง ผมก็ได้ทำการต่อตัวขึ้นไปนะครับผม สิ่งที่เราต่อตัวไปเราก็มาตัดมันออกนะครับผม เพื่อไปใช้อย่างอื่นต่อ ไม้เราก็ไม่พอเราก็เลยต้องมาตัดเพิ่มนะครับผม ตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีหยุดต้นไม้เนี่ย ขนาดต้นใหญ่ผมก็ตัดนะครับผม ไม่ให้เหลือ ผมบอกเลย ยังไม่หมดอีกกันเนี่ย โอเค ตัดต่อ เข้าสังเกตดูตรงนี้ก็มีต้นไม้ให้ผมใช้เยอะอยู่แล้วล่ะ แต่มันอาจจะเยอะเกินไป ผมก็ได้ทำการปลูกเพิ่มไปอีก พอตัดเสร็จแล้วก็ปลูกเพิ่มนะครับผม เป็นคน เอ่อ รักธรรมชาตินะครับผม โอเค เราก็ได้ต่อตัวขึ้นมาเพื่อทำหลังคาของเราให้เสร็จนะครับ เร็วๆเลย โอเค พอทำเสร็จเราก็ลงมาทำข้างล่างต่อนะครับ กั้นไม้ตรงนี้ไว้เพื่อเอากระจกมาคั่นระหว่างข้างบนกับข้างล่างนะครับผม โอเค ผมก็ได้ทำประตูที่มันเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อให้เราเดินเข้าสะดวกขึ้น เอ้ย เดินออกดิ เพราะว่าเดินเข้าผมเปิดเอา ผมก็ได้เอากระจกที่มันเผาเสร็จแล้วมาติดนะครับผม เราต้องใช้กระจกเยอะอยู่ แต่น่าจะพอนะ เท่าที่ผมคราฟมาเมื่อกี้ที่ผมเผามานะ น่าจะพอแล้ว เหมือนผมจะขุดมาเยอะเกินไปด้วย แต่ไม่เป็นไร เอาไว้ใช้งานหน้าได้อีก ผมก็ได้เอากล่องที่ผมขโมยพวก วิลเลเจอร์ มานะครับผม เอามาใส่อุปกรณ์ที่รกๆอยู่ในตัวผมนี่แหละ ใส่มันไป แล้วผมก็ได้ทำโล่เผื่อไว้ป้องกันพวกแบบว่าอะไรที่จะเข้ามาทำร้ายผมนะครับ เผื่อไว้ก่อน โอเค ผมก็ลองเดินเข้ามาในเหมืองที่ผมเจอซอมบี้ดูนะครับผม แต่พบว่ามันไม่น่าไม่มีแล้ว ซอมบี้เนี่ย มันไม่ ไม่อยู่แล้ว แต่ผมก็เจอถ่าน ผมก็เลยขุดไป ผมขุดไม่หมด ผมก็เลยออกมาก่อน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาเอา เพราะผมมีเยอะแล้ว กลับบ้านมาก็คราฟสติ๊ก เพื่อมาทำ ทำนู่นทำนี่นะครับผม ทอสอะไรเงี้ย เพราะมันไม่พอ เช้ามาผมก็ได้ทำการไปขุดทรายมาเพิ่ม ที่ตอนแรกผมบอกว่ามันพอแล้วแต่อะไรนั่นนะ ยังไม่พอนะผม ขุดต่อไป มันยังไม่พอ เราต้องการในจำนวนที่แบบเยอะมาก ขุดทรายไปก่อน ขุดทรายไปก่อน ไปแบบเร็วๆเลย เราเอาทรายมาเสร็จเราก็เอามาเผานะครับผม เพื่อที่ได้เอากระจกมาทำในบ้านเราต่อที่มันยังไม่เสร็จนะครับผม ต่อไปเรื่อยๆฮะ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว อี พี นี้เรามาสร้างบ้านอย่างเดียว เดี๋ยว อี พี ต่อไปไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวก็รู้แล้วครับผม รอดูไปเรื่อยๆโอเค น่าจะเสร็จละ ข้างในน่าจะเสร็จละ ลองเดินออกมาดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกว่าข้างหน้ามันยังดูแบบว่าโล้นโล้นไปนะครับผม ก็เลยจะเอากระจกมาเสริมข้างหน้าสักนิดนึง โอเค คือมาตากถึงข้างบนนี่แหละพอทำมาชั้นหนึ่งผมก็รู้สึกว่ามันยัง มันยังไม่ใช่นะ ทำอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกัน ผมทุบเสร็จแล้วผมจะให้ดูวิวสวยๆนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู สวยแน่นอนวิว โอเค ไปดูวิวกัน
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
พอตื่นมาผมก็พบว่ามันหิมะตก พอหิมะตกเราก็ได้เวลาอันสมควรของเราละ นั่นก็คือการที่จะบอกว่า อี พี นี้จบแล้วนะครับผม เรา อี พี นี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
On tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.